เมื่อ5 ปีก่อนผมกับเพื่อนก็ได้เดินทางไปกาญจนบุรีเพื่อที่จะไปปฏิบัติธรรม ก็ได้ไปเข้าพักที่วัดในสังขละบุรี แต่เผอิญไปถึงในตอนค่ำและก็กุฏิที่จะเข้าพักนั้นก็หาลูกกุญแจไม่เจอ พระท่านจึงให้เข้าไปพักที่โรงครัวก่อน เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็สะดุดกับวัตถุรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คลุมด้วยผ้าสีน้ำเงินที่มีป้ายเขียนเอาไว้ว่าโลงเย็น ตอนนั้นผมขนลุกในทันทีแต่ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเราเองก็ต้องมานอนในที่นี้เช่นเดียวกัน โลงก็ว่างอยู่จะไปกลัวอะไร ข้างหลังโลงเย็นนั้นก็จะมีห้องเล็กๆที่พระจะให้เราเข้าพัก พอเปิดประตูปรากฏว่าไฟนั้นเสีย ไฟในโรงเย็นนั้นก็เสียเช่นเดียวกัน มีเพียงไฟข้างนอกเท่านั้นที่ติด เราจึงต้องใช้เทียนไข หลังจากนั้นก็ได้ไปอาบน้ำ เสร็จแล้วก็กลับมาเพื่อนก็ถามว่าได้กลิ่นอะไรไหม เขาโดนกลิ่นนั้นรบกวนจนปวดหัว ผมก็เลยปลอบว่าอย่าไปรังเกียจเลย ถึงเวลาของเรา กลิ่นก็ไม่ต่างกัน เราคุยกันอยู่จนถึงเที่ยงคืน แล้วมันก็ได้มีเสียงประตูดังโครมโครมโครม เราก็ได้แต่มองหน้ากันแต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมา สักพักหนึ่งก็มีเสียงดังตึ้งตึ้งตึ้ง เราหันมาสบตากันอีกครั้งแล้วก็ได้แหงหน้ามองดูที่มาของเสียงนั้น พอเงียบผมก็เลยพูดขึ้นมาว่า พรุ่งนี้จะถวายอาหารพระ แล้วก็กรวดน้ำไปให้ จนตีหนึ่ง เพื่อนก็ได้หยิบตะปูทองเหลืองส่งมาให้พลางก็บอกว่า นี่เป็นตะปูตอกโลงเขาพกติดตัวไปงานศพ เมื่อผมจับตะปูก็ขนลุกเกลียว รีบส่งคืนเพื่อนในทันที ก็ตัดสินใจว่าจะนอนแล้วก็ท่องพุทโธ กว่าจะหลับก็พลิกตัวอยู่หลายรอบ แล้วก็ได้ฝันไปว่าได้ไปเข้าห้องน้ำกับเพื่อน เพื่อนเข้าห้องน้ำได้แต่ว่าตัวผมนั้นเข้าไม่ได้ เปิดประตูไม่ออก เลยได้หันไปมองที่ลานหน้าโรงครัว ทีนี้มันก็มีผู้ชายประมาณสัก 6-7 คนยืนจับกลุ่มกันอยู่ พอเพื่อนออกมาก็ได้จับมือวิ่งหนี พวกนั้นก็ไล่ตามมาจนทันแล้วก็คว้ามือของเพื่อน แล้วก็จับไหล่ของผมแน่น จากนั้นก็รู้สึกชาที่ไหล่ แต่ระหว่างนั้น ตัวของผมนั้นท่องโอมนะโมศิวะศิวะ แล้วก็ได้หลุดจากการถูกจับ ตื่นขึ้นมาก็นึกดีใจที่ผีอำเราไม่ได้ เสียงไก่ขันแล้วแต่ก็ยังไม่ได้สว่าง ก็ได้นอนต่อ แล้วก็ได้ฝันไปอีกว่านั่งอยู่ที่ท้ายรถเป็นรถที่ต่างจังหวัด พอเลี้ยวโค้งก็ทับคนเสียงดังกรอบ เราก็ได้หันไปดู เห็นเลือดนั้นแดงเต็มไปหมด เลี้ยวทีหนึ่งก็ทับคนตายทีหนึ่ง เป็นอยู่อย่างนี้หลายครั้ง เมื่อตื่นขึ้นมาก็ได้เล่าให้กับเพื่อนฟัง ตกสายก็ได้ถวายอาหารพระแล้วก็กรวดน้ำ เมื่อพระท่านหาลูกกุญแจเจอ ก็ได้ย้ายไปยังกุฏิที่อยู่ข้างนอก นอนอีกหนึ่งคืนก็ไม่ได้มีเรื่องน่ากลัวอะไรอีก หลังจากนั้นผมก็ได้กลับมาก่อน แต่ว่าเพื่อนนั้นยังคงอยู่ต่อที่นั่นอีก3 วัน กลับมาก็โทรมาเล่าว่า โลงเย็นนั้นยายคนหนึ่งแกซื้อถวายวัด พอแกตายก็มาเฝ้าอยู่ที่โลงนั้น ใครมาก็จะแสดงกลิ่นให้รู้ ส่วนห้องเล็กๆนั้น พวกกะเหรี่ยงเข้าไปขโมยตัดต้นไม้ในป่า แต่ว่าเผอิญรถคว่ำตายทั้งหมด8 คน พวกญาติก็เลยได้นำไม้เหล่านั้นมาถวายวัด พระก็เก็บไว้ในโรงครัว ตอนกลางคืนพระเคยเห็นผู้ชาย 7-8 คน เดินอยู่บนหลังคา ชาวบ้านเขาก็รู้กันหมด แสดงว่าในฝันพวกผู้ชายที่ไล่ผม แล้วก็พวกที่ถูกรถทับ ก็คงต้องการบอกให้เรารับรู้ พวกเขาคงต้องการส่วนบุญจากเรา ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แล้ว หลังจากวันนั้นการค้าของผมก็ได้ทรุด ไม่มีใครซื้อของขาดทุนทุกวัน ผมก็ได้ไปหาหลวงปู่ เล่าคร่าวๆให้ท่านฟัง ท่านก็ให้ผมนั้นใส่บาตรอุทิศส่วนกุศล โดยเฉพาะเจาะจงให้กับผู้ชายรูปร่างผอมสูงไว้หนวด ซึ่งคนนี้นั้นเป็นหัวหน้าให้ไปสู่สุคติ อย่ามารบกวนกันอีกเลย ต่อมาการค้าก็กระเตื้องขึ้นมาบ้าง ผมจึงรู้ว่าส่วนบุญนั้นคงจะยังไม่พอ เราต้องทำบุญอย่างอื่นที่ให้ผลมาก จึงได้ไปถวายสังฆทาน แล้วก็เขียนใบบังสกุลเจาะจงอย่างชัดเจน พร้อมกับปล่อยปลาไหลและก็หอยขม แล้วก็นำเงิน1 บาท ซื้อที่ให้กับปลาและก็หอย อธิษฐานให้ปลาไหลไปกับความขมขื่น หลังจากนั้นการค้าก็ดียิ่งขึ้นจนเป็นปกติ การที่ได้พบเจอเหตุการณ์แบบนี้ อย่าคิดว่าดวงซวย หากแต่นี่เป็นโอกาสอันดีที่จะได้ทำบุญช่วยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก เกิดมาชาติหนึ่งพึงสร้างบุญกุศลเอาไว้เถิด